สวัสดีครับนะฮะก็ วันนี้มาเปิดกล่องนะครับผม Instant Camera นะครับ หรือถ้าเกิดว่าพูดง่ายๆก็กล้องโพลารอยด์แหละของไลกานะครับผม นี่ แล้ว แกะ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  มีติดกระจุด2จุดนะครับ ไม่รู้พิเศษยังไงเหมือนกัน แค่น้องเนยบอกว่า รู้สึกตอนนี้ชอบสีแดงจังเลยค่ะ ก็เลยอ่ะ ตามแรงยุนะฮะ สีแดงก็สีแดง เพราะจริงๆมันก็จะมีสีขาวสีดำอะไรเงี้ยนะครับ นี่กล่องนอกนะ ตามสไตล์มากมายนะครับ คือปกติผมก็จะใช้กล้องพวกนี้เอาเวลาไปตอนไปอีเวนต์เนี้ยแล้วแบบถ่ายรูปแล้วอยากจะได้แบ่งเพื่อนแบ่ง
อืม
ลูกเพจนะครับผมมันก็สนุกดีนะครับ แล้วก็เวลาเจอเด็กๆ เด็กๆจะชอบมากอ่ะนี่นะนี่นะ
เออ
นี่ดูข้างในนะครับ เขาจะมาแบบนี้ นี่นะ เอากล้อง นี่ก็ห่อมา พิเศษไหมเฮ้ยห่อธรรมดาไปปะ แพ็คไทยไหม เนี่ยมันเป็น ก็เป็นเทปกติมากอะ
จริง
เนี่ยอ่ะเดี๋ยวว่ากันมาดูอย่างอื่น คู่มือ นะครับ ใส่ชาร์จ โถ ยังเป็น USB A ไปอย่างน้อยก็ USB C แต่ยังเป็น
อื ม
A ไป C อยู่นะครับ อันนี้อะไรห้อยคอ แกะมาห้อยอ่ะแกะเลยนะ
อืม
ก็จะกดเทป แต่อย่างน้อยไม่มีรอยนิ้วนะถ้าแปะเองอ่ะจะชอบมีนึกออกปะพอเราแปะเทปจะชอบมีรอยนิ้วอยู่
อืม
ก็จะเป็นสร้อยคอนะครับสำหรับคนที่อยากจะได้สร้อยคอ
อืม ให้ขอรูปกล้องเหรอ
สร้อยคอรูปกล้องนะฮะก็เป็นแบบเทรนด์นั่นเนี่ย
อ
มีโลโก้อืยู่
ม
นะครับ เป็นหนังสังเคราะห์นะอันนี้หนังสังเคราะห์
อืม
ไม่ได้เป็นหนังแท้แล้วก็ดูเรียบร้อยดีแล้วง่ายอันนี้เนี่ยผูกเนี้ยง่ายไม่ยากเนี่ยมีที่
อืม อืม
ก็ เข้าออกง่ายหมดแล้ว
อืม
เท่านี้ สนนราคาอันนี้ราคาที่ซื้อมานะครับ
สองไหม
14200ใช่ไหม
อืม
14200มาเฮ้ยไม่มีฟิล์มให้หรอ
เอาละต้องไปสยามละ
ไม่กล้าเปิดอ่ะเดี๋ยวไม่กล้าเปิดคือไม่กล้าอ๋อ
น่ารัก
อันนี้ออนเปิดปิดอ๋อมีฝาครอบ อ๋อเป็น เนี่ย
เอ้า
เป็นแบบเหมือนแม่เหล็กอะคล้ายๆแม่เหล็ก อ่ะกระดาษก็คือเป็นแค่กระดาษปิดอย่างนี้เลนไม่อุ้ย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะใช้ยังไงเดี๋ยวว่ากันนะครับเอาว่าแกะก่อนแกะก่อนเฮ้ยมันเป็นแม่เหล็ก
อืม
แล้วนี้แอบเวลา เนี้ยเราอะไรอะเราเซลฟี่
อืม
นะครับ อันนี้ เปิด ลุ้นลุ้นลุ้นมีฟิล์มปะ ไม่มี งก <laughs> โอเค อุ้ย ทำงานเลย แล้วก็ อันนี้ฟิล์มนะครับ ปิดหน้าจอ น้องไม่ต้องพยายาม
ต้องไป
อันนี้เปิดปิด อ๋อนี่ก็เปิดปิด
อืม
นี่เปิดเป็น English เนาะ โอเค Welcome Welcome Guide through Setup Process อ่ะ Continue อ๋อ ก็อ่ะ เซต เราก็ตามภาษาคนไทยนะครับ Day month 24 ชั่วโมง month year วันนี้วันที่เอาละ
วันเหรอ
เออ ลืม
27 7
27เดือนหนึ่ง 2000
24
เวลา
ไม่รู้
อุ้ยอุ้ย <laughs> เอ้า ผ่านไป <laughs> 27 1
อืม
24 เวลา อ่ะ 18 ไม่เป็นไร ไปก่อน 18 นาฬิกา เท่าไหร่อ่ะ ไม่ เป็นคนไม่ใส่นาฬิกากันเงี้ยเหรอ
ใช่
แป๊บนึงนะครับ อ๋อ 11 นาที จริงๆ อยากจะบอกว่าเดี๋ยวนี้นาฬิกาเป็น accessory แล้วครับ อันนี้คือตั้งเวลาเร็วกว่าความจริง
อืม
ไม่รู้เรื่อง โอเค continue
Add a camera in
please อ๋อ
ควบคุมได้เหรอในมือถือ
ใช่ เราก็คือเรามีแอปอยู่แล้วไง
อ
เราก็เดี๋ยวก็
๋ อ ดูใกล้
เป็น add ไปในแอป
ๆอืม
โอเคก็ตามนั้นนะ
โอเค
เอาคร่าวๆก่อนนะคร่าวๆก่อนนะครับ
อ่า
ก็
อ่าหน้าตา
เป็นอย่างนี้ สีแดงก็จะเป็นแดงอมส้มๆเนาะ อมส้มหน่อย ที่แขวนนี่ อันนี้เวลาจะ ก็เราก็แกะ โถ
นึกถึงที่ห้อยมือถือตอนเด็ก
นึกถึงตอนสอยเข็มเปล่า นี่คือนึกถึงตอนสอยเข็มอยู่ว่าเราจะสอยได้ไหม นี่ก็ใส่เข้าไปเนี่ยครับ สองข้าง เนี่ยครับ เราก็จะได้สร้อยคอ เอาง่ายๆ เราก็ได้สร้อยคอแล้ว สนุกสนุกนะครับ มันแบบอาจจะเอาจริงๆก็ ความจริงจังก็เนาะ เนยคิดว่าไงกล้องแบบนี้ เวลาประโยชน์ในการใช้
มันก็เอามูดอย่างเดียวอะ
เนาะเอามูดแบบแล้วก็แบบที่ระลึก
เออ ใช
แบบ
่
แล้วก็แต่มันจะดีตอนนี้ก็คือแบบเราสามารถมีไฟล์ภาพนะครับที่เก็บเข้าไปในมือถือแล้วก็ในสไตล์ของเป็นกล้อง
ใช่
instant มันไม่ใช่เป็นแบบไม่ใช่ภาพแบบกล้องแบบชัดๆคือมันก็มีเสน่ห์ของมันอะอีกแบบหนึ่งเละเชียว
อืม มือถือ อืม
นี่ครับทะแด
อืม
ก็ปิด
นี่คือที่เปิดปิดเหรอ
เปิดปิดใช่เปิดปิดอยู่นะนี่
อืม
ทะแด ก็ห้อย
น่ารัก
นี่ครับ
อืม
ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ